ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจนตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สำรวจใจของเราแล้วหรือยัง เราได้รู้จักวิธีการเจริญสติแล้วหรือยัง ความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราเป็นอย่างไร เราได้ทำความเข้าใจแล้วหรือยังถ้ายังก็เริ่มเสียนะหลวงพ่อเพียงแค่บอกแค่กล่าวแค่ย้ำแค่เตือน เพียงแค่การเจริญสติพวกเราก็ขาดการ สร้างขึ้นมาให้ต่อเนื่องทั้งที่ใจก็อยากจะรู้ธรรมอยากจะเห็นธรรมอยากจะได้บุญอยากจะดับทุกข์อยากจะละกิเลส ความอยากของใจนั้นปิดกั้นตัวเองหมดความเกิดความอยากนั้นปิดกั้นตัว ของใจเอาไว้ ท่านถึงให้มาเจริญสติ เข้าไปอบรมใจวิเคราะห์ใจดับความอยากของใจคลายความหลงของใจใจ เขาเกิดมานานหลายภพหลายชาติหลายกัป อันนั้นอย่าเพิ่งไป ดิ้นรนแสวงหาว่าเกิดมามากมาน้อยเราเอาอยู่ปัจจุบันนี้แหละเจริญสติเข้าไปดูรู้เท่าทันให้รู้ ปัจจุบันธรรมทุกขณะลมหายใจเข้าออก ลักษณะของการเจริญสติ ลักษณะของใจที่ปกติเป็นอย่างไรใจไม่เกิดเป็นอย่างไรอาการของใจเป็นอย่างไร อะไรเขาเรียกว่าปัญญาสมมุติปัญญาวิมุตติเราต้องทำความเข้าใจให้กระจ่างการสร้างบารมีการสร้างอานิสงส์ความเสียสละ การกระทำการฝักใฝ่การสนใจ อบรมใจให้อยู่ในพรหมวิหารให้อยู่ในความอ่อนน้อมถ่อมตนใจของเรามีความแข็งกร้าวแข็งกระด้าง เราก็พยายามแก้ไขใจของเรามีความอยากเราก็พยายามละความอยากมันไม่มีอะไรมากหรอก ก็อยู่ที่กายของเราที่ใจของเราตื่นขึ้นมาก็รีบแก้ไขอะไรไม่ดีก็รีบแก้ไขเสีย เรามีความขยันหมั่นเพียรทุกที่ทุกทางหรือไม่ <coughs> เรียกว่ามีตั้งแต่ความเห็นแก่ตัว เห็นตั้งแต่ แก่ความเกียจคร้านเราก็พยายามละความเกียจคร้านสร้างความขยันสร้างความเสียสละ ให้ถึงพร้อมทั้งสมมุติทั้งทางด้านรูปธรรมทั้งทางด้านนามธรรมไม่ว่าพระว่าโยมบัชี ก็ต้องพยายามช่วยกันอันนี้ก็คงจะใกล้ใกล้วันงานวันที่หนึ่ง มีอะไรเราก็ช่วยกันสะสางให้เรียบร้อยทุกคนก็จะได้อยู่ดีมีความสุขสุขทั้งสมมุติทางด้านวิมุตติขัดเกลากิเลสก็ต้องขัดเกลาอ่อนนะ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจนให้ต่อเนื่อง ให้เชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำ พากันไหว้พระพร้อมๆกัน ญาติโยมเราก็พากันไปรับประทานข้าวปลาอาหารที่โรงทานนะมีผู้ใจบุญทำโรงทานรอรับพวกเราอยู่